อ่าข้อสอบวิชา Physics นะครับ อ่า เดี๋ยวจะหาว่า เออเฉลยแต่คณิตศาสตร์ <laughs> โอเคครับ อันนี้เป็นข้อสอบอ่าบรรจุข้าราชการของอ่าเอก Physics อันนี้ต้องขอขอบคุณข้อสอบจากเพจ อ่าคุณครูวันดี ดอท คอม นะครับ ถ้าจำไม่ผิด เป็นเพจที่ดีมากเลยครับ ให้ข้อสอบได้เยอะ <laughs> ลงข้อสอบบ่อย ข้อสอบเยอะนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นข้อสอบ Physics เป็นข้อสอบวิชาเอก อืม อันนี้อ่านเพลินๆอาจจะง่ายนะครับ แต่ ลองทำดูก่อน อ่า เขาบอกว่า ขณะที่บอลลูนลูกหนึ่ง อ่า อันนี้บอลลูน บอลลูนนะครับ ว่ายังไง อ่า บอลลูน อ่า อันนี้เหมือน บอลลูนนะครับ อ่า บอลลูนลูกหนึ่งเคลื่อนที่ลอยขึ้นไปข้างบนด้วยความเร็ว สิบ เมตรต่อวินาที อ่ะ สมมติให้เป็นตัว อาจจะ U แล้วกัน สิบ เมตรต่อวินาที อ่ะ ไปเขียนใหม่ เขียนไม่สวย สิบ เมตร ต่อวินาที เขาบอกว่า อ่า มีคนในบอลลูน คนนี้ ปล่อยวัตถุลงมา สมมุติให้ปล่อยอะไรไม่รู้ ปล่อยก้อนหินเนี่ยลงมา ปล่อยก้อนหินลงมา ผ่านไปสาม วินาที มันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม วัตถุอยู่ต่ำกว่าบอลลูน เท่าใด เนี่ย สามวินาทีเนี่ย สามวินาที วัตถุเนี่ย คำว่าต่ำจากบอลลูนเท่าไรก็หมายความว่า เนี่ย ห่างกันเท่าใด อืม มันไม่ได้ตกถึงพื้นนะ โอเคไหม สมมุติพื้นอยู่ตรงนี้ มันอาจจะตกถึงตรงนี้ อาจจะครึ่งหนึ่ง อาจจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ อ่ะ ทีนี้ เมื่อรูปมันเป็นอย่างนี้ละ อืม อันที่เราจะ ปิ๊งขึ้นมาในสมองเลยก็คือ ปิ๊งขึ้นมาจากหัวเลย คือเมื่อเราอยู่บนโลกมันก็จะมีแรงโน้มถ่วง จริงไหม อ่า ค่า G เนี่ยมีค่าเท่ากับ G ทิศชี้ลงนะ ทิศชี้ลง ก็คือ สิบ เมตร ต่อวินาทีกำลังสอง หรือ เก้าจุดแปด เดี๋ยวนี้จะเอาเป็น สิบ เลยดีกว่า เพราะว่า ตัวเลขมัน มันง่าย <laughs> อันนี้ คือ เห็นคำว่าปล่อยไหม ปล่อยวัตถุลงมา หลายคนได้เห็นคำว่าปล่อยเนี่ย จะให้อยู่เป็นศูนย์เลย อันนี้เป็นวิธีการที่ผิด นะครับ มันจะเป็นศูนย์ไม่ได้ เพราะว่า ระหว่างที่เราอยู่บนบอลลูนเนี่ย เรายังเคลื่อนที่อยู่เลย จริงไหม เราเคลื่อนที่ขึ้นข้างบน แสดงว่ามันจะเป็นแบบนี้ อันนี้เราเป็นบอลลูน กำลังลอยขึ้น เมื่อเราปล่อยวัตถุปุ๊บ วัตถุจะลอยขึ้นก่อน แล้วค่อยตกลงมา อ่า แสดงว่า u เราถ้าสมมติเรากำหนด u เป็นทิศบวก อ่า อ่า u เท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาทีเป็นทิศบวก แสดงว่าทิศที่ตรงข้ามเราไปหมดก็คือทิศลบ อืม อ่า s ก็คือมันจากจุดนี้ลงมาตรงนี้ คือมันเคลื่อนที่จากตรงนี้ลากลงมาอย่างเงี้ย แสดงว่า s เนี่ยมันชี้ลงข้างล่าง จริงไหม S ก็ได้ หรือ อ่า เขียนเป็น S เป็น H ก็ได้ เหมือนกันหมด อืม ทีนี้ค่า g ของเรามันมีทิศชี้ลงอยู่แล้ว มีค่าคงที่ อ่า แล้วก็ g เนี่ย จาก สิบ ก็เป็นลบสิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง t เขาให้มาแล้ว t ไม่ติดลบนะครับ เพราะว่า t เป็นปริมาณสเกลาร์ อ่า ปริมาณสเกลาร์จะบอกแต่ขนาด จะไม่มีทิศทาง อืม ก็สามวิ S ก็คือ second อ่า หาตัว S S นี้หมายถึงความสูง หรือมันจะถ้าบางตำราจะบอกว่าเป็น distance หรือ displacement พวกเนี้ย อืม ทำหาว่า S เนี่ย กี่เมตร ก็หมายถึงบอลลูนกับก้อนหินสามไปผ่านไปสามวินาทีเนี่ย บอลลูนกับก้อนหินห่างกันกี่เมตร โจทย์ให้มามี U มี G มี T มี S สูตรนี้ไม่มี V ขอเป็นสีเขียวแล้วกัน ก็ S เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสอง บางครั้งอาจจะเห็นเป็น a อ่า ซึ่ง a กับ g มันจะมีค่าเท่ากันบางกรณี โอเคไหมแต่อันนี้จะแทนเป็น g แทน เพราะว่าอันนี้มันไม่มี a เลย มันมีแต่ g <laughs> ก็ s เท่ากับ u คือสิบ t คือสาม บวกเศษหนึ่งส่วนสอง g เราคืออะไร g เราคือลบสิบจริงไหม t เราคือสามยกกำลังสอง อ่า s ก็จะได้ อันนี้เป็นสามสิบ อันนี้เป็น อันนี้เป็นเก้าก็เหลือลบสี่สิบห้าทันไหมครับ อืมก็แสดงว่า s เนี่ยมีค่าเท่ากับลบสิบห้าเมตร อ่า s ที่ติดลบหมายถึงอะไร หมายถึงทิศมันชี้ตรงข้ามกับ u เห็นไหม ทิศมันชี้ลง เนี่ย ตรงเนี้ยห่างกัน สิบห้า เมตร แต่ว่าทิศมันตรงข้ามกับ u ก็แสดงว่าข้อนี้ตอบกอไก่ อ่า เห็นไหมครับ วิชาฟิสิกส์ แค่มองออกก็พอจะไปได้ <laughs> Physics ไม่ได้ยากนะครับ Physics แค่วาดรูปแล้วก็เขียนสูตร นอกนั้นเป็นคณิตศาสตร์หมดเลย สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากติดตามอีกคลิปต่อๆไปก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 ง เพื่อติดตามวิชาต่อไปนะครับ